สวัสดีครับผมดร.กัน สุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาเพื่อจะพูดคุยกับท่านในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ คุณทักษิณนะครับ ก็กำลังเป็นข่าว เป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจติดตามว่าเรื่องราวของคุณทักษิณนั้นจะไปในทิศทางไหนในรูปแบบใดนะครับ คุณทักษิณนั้นในขณะนี้เนี่ยนะครับก็ถูกนำตัวไปขังไว้ที่เรือนจำคลองเปรม หลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำสั่ง เมื่อวันที่ 9 กันยาที่ผ่านมา ให้คุณทักษิณกลับไปติดคุก 1 ปี ซึ่ง ศาลใช้เวลาไต่สวนมาระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ผลการไต่สวนของศาลนั้นศาลท่านบอกว่ามีข้อเท็จจริงที่รับฟังได้ว่า ผมก็จะสรุปเฉพาะประเด็นที่ผมสนใจนะครับความจริงศาลท่านนั้นมีคำอธิบายมากมายนะครับแต่ว่าผมจะหยิบเอาเฉพาะประเด็นที่ผมสนใจเดี๋ยวเอามาคุยกับท่านนะครับ ข้อเท็จจริงที่ศาลรับฟังได้ที่ผมสรุปมานั้นมีอยู่ 4 ประการด้วยกันนะครับ ประการที่ 1 การส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาตัวนอกเรือนจำนั้นไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติ ราชทัณฑ์พ.ศ. 2560 มาตรา 55 และกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำประการที่ 2 คุณทักษิณนั้นรู้ข้อเท็จจริงหรือรับรู้เหตุการณ์ว่าตนไม่ได้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน นอกจากนั้น ศาลยังบอกว่าคุณทักษิณนั้นเข้าไปมีส่วนตัดสินใจในกระบวนการ รักษาของแพทย์อีกด้วย ประการที่ 3 ครับ การผ่าตัดนิ้วล็อกและเอ็นหัวไหล่ขวา ไม่ใช่เหตุผล ในการที่นำส่งตัวคุณทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยังโรงพยาบาลตำรวจครับ อันนี้ก็แล้วก็ยังไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนด้วยนะ แต่ว่าเป็นผล ให้การอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณนั้นขยายระยะเวลาออกไป ทำให้คุณทักษิณนั้นได้รับประโยชน์ ไม่ต้องกลับไปถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำแล้วก็ประการที่ 4 ครับ ศาลท่านบอกว่าการบังคับโทษคุณทักษิณนั้นเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย กระบวนการบังคับโทษรวมทั้งการพักโทษ จึงไม่มีผลตามกฎหมายแล้วก็ไม่สามารถนำระยะเวลาที่อยู่ ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นมาหักล้างเป็นวันคุมขังได้ คุณทักษิณต้องรับโทษจำคุก1ปีตามพระบรมราชโองการ นี่ก็เป็นสาระที่ผมสนใจนะครับก็หยิบออกมาย้ำมาพูดคุยให้ท่านฟังนะครับ ประเด็นที่ผมจะคุยกับท่านในวันนี้ผมตั้งชื่อประเด็นเอาไว้นะครับว่าทักษิณกับความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมตั้งขึ้นมาเพื่อพูดคุยกับท่านนะครับ คำถามก็คือ คุณทักษิณเนี่ยนะครับ มีความซื่อสัตย์หรือไม่ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ หรือความไว้วางใจหรือไม่ ซึ่งการที่ผมจะ วิเคราะห์ว่าคุณทักษิณจะมีความซื่อสัตย์และมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นั้นผมคิดว่าก่อนอื่นนั้นเรามาดูความหมายของคำว่าความซื่อสัตย์กันก่อนดีกว่านะครับ จากการเข้าไปดูการให้ความหมายหรือการประมวลผลของ AI เกี่ยวกับคำว่าความซื่อสัตย์เนี่ยนะครับ AI ก็ได้ให้ความหมาย ของคำว่าความซื่อสัตย์เอาไว้ ว่า ความซื่อสัตย์นั้นหมายถึงการยึดมั่นในความสัตย์จริงยึดมั่นในความสัตย์จริงนะครับ ความถูกต้องดีงาม และประพฤติ ตรงไปตรงมา ไม่คดโกงไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง อันนี้ก็เป็นความหมายของความซื่อสัตย์นะครับย้ำอีกทีนะครับ ยึดมั่นในความสัตย์จริง ความถูกต้องดีงาม ประพฤติตรงไปตรงมาไม่คดโกงไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ถือว่าความซื่อสัตย์นั้นเป็นคุณธรรมที่ แสดงออกทั้งไม่ว่าจะทางกายวาจาและใจ นะก็สามารถที่จะแสดงออกได้ในหลายทางด้วยกันนะครับทางกายก็ได้การพูดจาก็ได้หรือคิดในใจก็ได้นะครับ แล้วก็ความซื่อสัตย์นั้น AI บอกว่าจะเป็นรากฐานของความ ไว้วางใจเป็นรากฐานของความน่าเชื่อถือ รวมถึงจะทำให้ คนในสังคมนั้นสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุขถ้าทุกคนหรือส่วนใหญ่ในสังคมนั้นเป็นคนมีความซื่อสัตย์นะครับ เพราะฉะนั้นจากความหมายของคำว่าความซื่อสัตย์ที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ความซื่อสัตย์มันก็กลายเป็นต้นทุนของความไว้วางใจ นะครับเป็นต้นทุนของความน่าเชื่อถือ แล้วก็ สังคมไหนที่เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์คนในสังคมนั้นมีความซื่อสัตย์ครับก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันของคนในสังคมนั้นสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุข นะครับ ตรงกันข้ามครับถ้าเกิดคนในสังคม นะโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจอยู่ในมือนั้นไม่มีความซื่อสัตย์มันก็ย่อมนำมาซึ่งความวุ่นวายยุ่งเหยิงในสังคมนั้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีอย่างนี้ผมก็มองว่า ความซื่อสัตย์เนี่ยมันก็ควรจะเป็นเรียกว่าเป็นบรรทัดฐาน หรือเป็นนอมหรือเป็นแนวทางที่คนในสังคมนั้นจะใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ยิ่งสำหรับใครก็ตามที่มีอำนาจเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านในเมืองเนี่ยนะครับคนพวกนี้นะจะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นสำคัญเลยครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับเราจึงเห็นใช่ไหมครับว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์เอาไว้กำหนดไว้นะว่าคนที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกนั้นนะจะต้องมีคุณสมบัติหรือมี สิ่งที่จำเป็นต้องมีอย่างหนึ่งในหลายอย่างก็คือต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์ไง นี่เป็นเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับ นั้นนี่คือสิ่งที่ ผมคิดเราต้องความเข้าใจกันก่อนนะจะได้ไปพิเคราะห์หรือไปวิเคราะห์พิจารณาว่าเอ๊ะคุณทักษิณนั้นเป็นคนมีความซื่อสัตย์ไหม เมื่อผมก็ไปตรวจสอบดูการกระทำของคุณทักษิณในอดีตนะครับ แล้วก็มีหลายการกระทำหลายเรื่องครับ ที่ถูกนำไปฟ้องศาล และในที่สุดคือนำไปฟ้องศาลในบางเรื่องหรือหลายเรื่องศาลท่านก็ยกนะ ยกครับนะ แต่หลายเรื่องก็ตัดสินครับว่าคุณทักษิณนั้นกระทำความผิด ตัดสินให้คุณทักษิณนั้นถูกจำคุกในหลายเรื่องด้วยกันนะครับ ตัวอย่างที่คุณทักษิณถูกตัดสินให้จำคุกนะครับเช่น คดีซื้อที่ดิน ย่านรัชดาเนี่ยนะครับศาลก็มีคำพิพากษาจำคุกคุณทักษิณ2ปี หรือคดีอนุมัตินะครับ เรียกว่าเงินกู้ หรือสินเชื่อนะครับดอกเบี้ยต่ำ 4,000 ล้านบาทให้กับรัฐบาลเมียนมานั้นศาลท่านก็ เห็นว่าคุณทักษิณกระทำความผิดตัดสินจำคุก3ปี หรือคดี ให้บุคคลอื่นถือหุ้นของบริษัทชินคอป นะครับกรณีนี้ศาลเห็นว่าก็เป็นเรื่องของการกระทำความผิดเช่นเดียวกันตัดสินจำคุก5ปี หรือคดีทุจริตโครงการออกสลาก พิเศษแบบเลข3ตัว2ตัวเนี่ยนะครับศาลก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับตัดสินให้คุณทักษิณจำคุกถูกจำคุก2ปี นี่ก็เป็น คดีความที่ศาลมีคำพิพากษาตัดสินให้คุณทักษิณนั้น ต้องติดคุกนะครับ การที่ศาลมีคำพิพากษาเช่นนั้นก็หมายความว่าคุณทักษิณกระทำความผิดใช่ไหม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความผิดในฐานะอะไรก็ตามแต่นะครับ ในฐานะที่ ไม่ได้ ทำเรื่องนั้นอย่างตรงไปตรงมา หรือถูกกล่าวหาว่าคดโกง หรือเป็นเรื่องบิดเบือนข้อเท็จจริง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นลักษณะของคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ทั้งสิ้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น หลังจากการที่ท่านไต่สวนมา ระยะหนึ่งครับ นะในที่สุดนั้นก็มีคำสั่ง นะว่า คุณทักษิณนั้นยังไม่ได้ติดคุกตามหมายขังของศาลเมื่อคดีถึงที่สุด ศาลท่านก็เลยสั่งให้ นำตัวคุณทักษิณนั้นไปติดคุก 1 ปี ซึ่งก็เป็นไปตามหมายขังของศาลนะครับ ซึ่งคนไทยทั้งประเทศนั้นรู้จักกันดีครับว่า ล่าสุดที่ศาลมีคำสั่งนั้น คนไทยรู้จักกันในชื่อของว่าชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจครับ วันนี้คุณทักษิณอยู่ในคุกอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมนั้น คืนนี้จะเป็นคืนที่ 5 แล้วนะครับ เข้าไปวันที่ 9 นะ 9 10 11 12 13 วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 13 ก็น่าจะเป็นคืนที่ 5 นะครับ ที่คุณทักษิณนั้นถูกขังอยู่ในคุกที่เรือนจำคลองเปรมครับ ข่าวคราวของคุณทักษิณนะครับ ตั้งแต่เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยเพื่อมาฟัง คำสั่งของศาลนั้น ประชาชนก็ให้ความสนใจติดตามเพราะว่าคุณทักษิณนั้นเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี นะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับรัฐบาลที่มีลูกสาวคือคุณแพทองธารเป็นนายกมาโดยตลอดนะครับ เพราะนั้นเรื่องราวของคุณทักษิณนั้นก็ขายได้ตลอดแหละครับ นะไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวไหนก็พยายามจะ หยิบยกหรือนำไปขุดคุยหาข้อมูลเอามาก็จะมีคนสนใจนะเข้าไปฟังเข้าไปดูตลอดนะครับ นะตั้งแต่วันแรกที่คุณทักษิณเข้าไป ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร นะ ถูกเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีอะไรทำไมจึงเป็นสีฟ้าไม่เป็นสีน้ำตาล นะมาอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมแล้วคุณทักษิณกินได้นอนหลับหรือไม่ นะหรือแม้กระทั่งบอกว่ากินได้นอนหลับแต่ว่าวันต่อมานั้นมีความดันสูงก็เป็นที่สนใจของประชาชน หรือเหตุผลว่าทำไม จึงมีการย้ายนะ คุณทักษิณจากแดน 7 ไปอยู่แดน 10 ที่เรือนจำคลองเปรมคนก็สนใจ นะครับหรือการที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะมี การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการให้พื้นที่บางส่วนของเรือนจำคลองเปรมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็มีคนพูดถึงว่าเป็นการทิ้งทวนทิ้งท้ายนะครับ ไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้ครับนะรวมถึงเป็นเรื่องของ after shock ที่จะตามมาก็มี เรียกว่านักกฎหมายนะครับนะที่เห็นว่าคดีนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ครับมันจะมี after shock ตามมานะอีกมากมายจากปปช.ที่ต้องดำเนินการหรืออาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นครับคือมันอาจจะไม่ได้จบแค่คุณทักษิณติดคุก1ปีเท่านั้นครับอาจจะมีปัญหาอื่นตามมามากมายนะครับ ก็ถือเป็น after shock นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้คนสนใจแต่สักพักหนึ่งผมคิดว่าบางเรื่องมันก็อาจจะซาซาลงไป นะครับเพราะว่าคุณทักษิณนั้นก็คงต้องปรับตัวที่จะอยู่ในเรือนจำให้ได้ครับจะไปทำมีข่าวว่าจะไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ตามแต่ผมไม่ทราบนะครับนะเป็นข้อเท็จจริงก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วแต่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์กันนะใครได้ข่าวอะไรมาก็นำมาเผยแพร่ผู้คนก็ติดตามเข้าไปฟังเข้าไปดูเข้าไปอ่านนะครับ อย่างไรก็ตามแต่ครับที่ผมบอกว่าสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะคุณทักษิณนั้น จะต้องถูกขังอยู่ในคุก1ปีนะครับส่วนจะ ออกมาก่อนกำหนดหรือไม่ด้วยเหตุผลอะไรนั้นก็ต้องดูเงื่อนไขว่าจะสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับนะผมมองว่า สิ่งที่มันจะติดตัวคุณทักษิณไปคือที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้นะครับมันก็อยู่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ว่าที่มันติดตัวเป็นตาประทับ อยู่ที่หน้าผากของคุณทักษิณตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ก็คือคำสั่งของศาลครับ คำสั่งของศาลครับนะฮะ จะอยู่ที่ตัวคุณทักษิณตลอดไปครับ นะซึ่งสาระสำคัญที่เป็นคำสั่งของศาลนั้นซึ่งผมได้อ่านให้ท่านฟังไปเมื่อครู่นี้ 3-4 ข้อเนี่ยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณทักษิณรู้ตัวเองดีครับศาลท่านพูดอย่างนั้นนะว่าตนเองนั้นไม่ได้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินแต่ทำไมล่ะครับ นะทำไมจึงไม่ ทำสิ่งเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมาหลังจากที่ถูกนำตัวไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ปล่อยให้เรื่องราวมันเลยเถิดไปเรื่อยนะครับจนกลายเป็นปัญหาลุกลามบานปลายใหญ่โตมีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องกันมากมายจึงมีคนติดคุกนะจากคำสั่งศาลฎีกาเมื่อวันที่ 9 อีกมากมายทีเดียวนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่านี่คือสิ่งที่มันติดตัวที่ฝังอยู่ที่หน้าผากของคุณทักษิณแล้วมันจะติดตัวตลอดไปครับ ซึ่งประมวลแล้วก็คือ คุณทักษิณ ไม่มีความซื่อสัตย์ ถูกไหมครับ ไม่ทำอะไรตรงไปตรงมานะครับ หรือไม่ก็ไปบิดเบือนข้อเท็จจริงที่ซึ่งเป็นลักษณะของคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ครับ แล้วก็ความซื่อสัตย์ที่ผมพูดมานั้น ไม่ได้ ถูกคนอื่นกล่าวหานะครับ มาจากคำพิพากษามาจากคำสั่งของศาลครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอำนาจ3ฝ่าย เพราะนั้นคุณทักษิณไม่มีความซื่อสัตย์ เมื่อไม่มีความซื่อสัตย์นะครับสิ่งที่ตามมาเพราะว่าความซื่อสัตย์นั้นเป็นต้นทุน เป็นรากฐานของความน่าเชื่อถือหรือความไว้วางใจ เมื่อไม่มีความซื่อสัตย์จะให้ประชาชนนั้นให้ความน่าเชื่อถือหรือให้ความไว้วางใจกับตัวคุณทักษิณได้อย่างไรนะครับ ครับ แล้วก็ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ย ถ้าเป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในมือจะอำนาจในทางตรงหรือในทางอ้อมก็ตามเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การอยู่ร่วมกันของคนในสังคมนั้นมันวุ่นวาย ที่ผ่านมามันก็วุ่นวายตามที่เราท่านทั้งหลายทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับผมไม่ทราบนะครับว่าอนาคตทางการเมืองของคุณทักษิณนั้น จะ เดินไปในทิศทางใด แต่วันนี้คุณทักษิณนั้นนะครับถูกตราประทับเอาไว้ นะบนตัวคุณทักษิณแล้วว่าไม่มีความซื่อสัตย์นะไม่ว่าจะต่อตนเองหรือต่อใครก็ตามแต่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอนาคตทางการเมืองของคุณทักษิณ ไม่ว่าคุณทักษิณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเมืองในรูปแบบก็ได้ก็ตามครับจะกลับไปทำงานการเมืองกับพรรคเพื่อไทยอีกต่อเนื่อง หรืออย่างไรก็ตามแต่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ จะให้สังคมหรือคนไทยนั้นหันกลับไปให้ความเชื่อถือเชื่อมั่น ใน พรรคเพื่อไทยหรือนะครับในการทำงานทางการเมืองของคุณทักษิณอีกนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับครับเรื่องอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ จะแต่งตัวยังไงใส่เสื้อยังไงนะจะกินได้นอนหลับหรือไม่ความดันขึ้นสูงหรือต่ำนะจะมีใครช่วยออกมาให้มารับโทษนอกคุกได้หรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่อาจจะน่าสนใจครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าสำหรับผมคือคุณทักษิณนั้นไม่มีความซื่อสัตย์ และ นะไม่มีความน่าเชื่อถือและไม่มีความน่าไว้วางใจอีกต่อไปครับครับคลิปนี้ก็ย้ำกับท่านเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คงต้องตามดูกันต่อไปนะครับว่านะเรื่องราวของคุณทักษิณนั้นจะเดินทางไปในทิศทางใดในรูปแบบใด จะได้กลับออกมาจำคุกนอกเรือนจำหรือไม่ในอนาคตหรือในอนาคตนั้นจะกลับมาถือธงนำพรรคเพื่อไทยในทางการเมืองอีกหรือไม่อย่างไรครับก็คงต้องตามดูกันต่อไปแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากคำสั่งของศาลนั้นบ่งบอกว่าคุณทักษิณนั้นไม่มีความซื่อสัตย์ ขาดความน่าเชื่อถือและไม่สามารถไว้วางใจได้ครับ ก็ฝากไว้นะครับเราไม่ทราบนะครับว่า อนาคตของคุณทักษิณนั้น จะเดินไปในทิศทางใด แล้วก็จะจบลงแบบไหนครับ ครับ คลิปนี้คุยกับท่านเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ